ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ฟิล์มเอลนะครับ อันนี้เรามาให้ดูเฉยๆอันนี้แม็กแม็กเขา เนาะ ไม่มีชื่อแม็กออกนี่ แม็กก็ไปไหนอ่ะ อ๋อแม็กดูได้โอ้โห ดูได้ดูดีจริงนะแม็กเนี่ย โอ้ยนี่คือฟาร์มแล้วไม่รู้ลบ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  อันนี้คือว่าเป็นนะ กับดักกับดัก อันนี้ก็คืออะไรไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ อันนี้กูหาของก่อน โอเค ซ่อมชุดเถอะ ผมก็ซ่อมชุด อันนี้ไก่ตกสองทีตาย แกะตกสี่ทีตาย แกะจะตายง่ายสุดเอ้ย แกะตายง่ายสุด แล้วก็หัวพวกนี้นะไปแล้ว จะปรากฏค้างไงแล้วครับกูดูลองกดค้างไว้อันนี้ ถ้ากดค้างไม่ค่ะกดวางมันจะเป็นแอบก็แล้วกดวางวันนี้คลิกขวา ไม่ค่ะไม่ค่ะใช่ นี่หัววิเทอร์กูเป็นแวมไพร์ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของแวมไพร์นะครับเซิร์ฟนี้ แต่แม็กครับผมค่ะแม็กได้แม็กก็จะเป็นซอมบี้แล้วก็มาไฟกับผม แต่ว่าวันนี้เขาไม่อยู่กับทุกคนเลยนะมาแม็กก็มาขาดมุย แค่ห้าสิบนาทีอีกแล้วแค่ห้าสิบนาทีแล้วเนี่ย แต่ยังเขาบอกว่าเขาถึงปาก ถึงนครบุรีแล้วครับ ถึงนครบุรีเขาถึงโคราชแล้ว เออจะถึง ไม่ช้าแหละแล้วว่าเขาถึงแล้วเดี๋ยวเขาไปกินข้าวอยู่ เออแต่ว่าทำไมกูต้องมาอยู่คนเดียวเดี๋ยวนี้ โยโยโยอาสปแกโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 โยโยโยดูก่อน โอเคครับฮัลโหลอยู่กับเอฟซีเมียนะครับ เขาเล่น โอเคฮัลโหลครับผมฟิล์มโลกครับ ผมฟิล์มพระ อะไร เอฟ ไอ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งโอ้ย เฮ้ย ของกู ไอ้เหี้ย เจ็ดแม่น้องมีลาวาแต่เมื่อไหร่วะ เจ็ดแม่เอ้ย ฮ่าฮ่า มันสกิลตันแน่ตอนนี้ ทำให้เธอกูไม่เป็นละ เป็นนักประตูสกิลตัน บอกว่าอย่างนี้เกมโอผมต้องไปพิมพ์ว่า นี่คือกระดูกกับไฟฟ้าหน้าถุย เชื่อ เชื่อ ผีอะไปผีอะผีใช้กระดูกฟาดหน้าอย่างเดียว อย่างนั้นก็ไม่กระดูก มาไม่ไม่ไม่ อ่า เอานะครับ อ่าเอา เย่ โอเคนะ บางตัวไม่ได้อ่ะเฮ้ยกลายเป็นเนี่ย กลายเป็นตีเล็กเขียนนะครับ เป็นดีจริงเหรอ กลับไปได้กระดูกเป็นเล็กเปล่าเออใช่ ก็ได้กระดูกเป็นเล็กอ่ะเอ้ยเปลือยไม่ได้เลยนะ แล้วจะกระดูกยัง อะไรกระดูกไม่มีนะ เอาดิ อันนี้ก่อนนะ ไม่ใช่เราก็ จบพละแค่นี้กันนะพอลาแม็กมา เคแค่อืม นี่อาวุธผมไม่มีอะไรมากแค่กระดูกฟ้าหน้า ชอบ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  ชอบชอบไปเพื่อ อืม